เฮ้ยใครมาเคาะประตูหน้าบ้านเนี่ย เออสวัสดีเอามาหาใครเหรอ
โอ้หวัดดีเจ้าหนูอยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่าจ๊ะ
เฮ้ยแย่แล้วสิก็คนแปลกหน้าเฮ้ยทุกคนฉันอยู่บ้านคนเดียวช่วยกันกดไลค์ภายในสามวินาทีเพื่อเรียกคุณแม่มาหาฉันหน่อย
ว่าไงจ๊ะแม่สาวน้อยอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
ไม่ฉันจะอยู่ด้วยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือจะต้องให้ฉันเรียกตำรวจไหมฮะ
เฮ้ยแย่แล้วมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยหนีก่อนแล้วกันว้า
เอาแหละแม่ไปก่อนนะจ๊ะ
เฮ้อเฮ้อแม่ไม่อยู่บ้านแล้วคราวนี้อยู่บ้านคนเดียวจริงๆแล้วสินะเอาละ
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วสิมันมาอีกแล้วแน่เลยอะทุกคนช่วยฉันทีมีคนแปลกหน้ามันมาอีกแล้วอะถ้าทุกคนช่วยกันกด subscribe ภายในสามวินาทีข้างหน้าเราจะสามารถไล่คนแปลกหน้าออกไปได้
เฮ้ยหยุดอย่าขยับนี่คือการปล้นเฮ้ยไม่ใช่นี่คือตำรวจ
เฮ้ยสวยละสิแบบนี้หนีดีกว่าไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยกลับมานี่นะจะหนีไปไหน